อ่าเดี๋ยวก่อนจะดูคลิปคุณครูอารีนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วคลิปดีๆจะตามมานะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการทำกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าตัวนี้มันเขาเรียกว่ากระเป๋าแบบเป็นกระเป๋าในตัวเจาะในตัว ซึ่งมันจะลักษณะคล้ายๆกับกระเป๋ากางเกงยีนนะคะ หรือว่ากระเป๋าทั่วๆไปที่เป็นกระเป๋าแฟชั่น
อ๋ออันนี้เหมือนเหมือนกางเกงที่ครูใส่วันนี้ใช่ไหม
อ่าเหมือนกางเกงที่ครูใส่วันนี้แบบนี้เลยใช่ แต่คราวนี้ตัวทรงกระเป๋าตัวนี้มันขึ้นอยู่กับเราดีไซน์ เพราะว่าบางทีเนี่ยเอ่อเราอาจจะวาดในรูปแบบไม่เหมือนของครูก็ได้ หรืออาจจะวาดเป็นรูปแบบลักษณะของกางเกงยีนเลยก็ได้ แต่มันมีหลักของมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่า เวลาเวลาที่เราวัดอะนะคะ ตรงส่วนใหญ่เนี่ยตรงด้านที่เราวัดลงมาตรงนี้ก็จะไม่เกินเก้าเซนคือโดยปกติเนี่ยถ้าจะให้สวยเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะคะ ช่วงนี้นะช่วงความกว้างนี้ ส่วนไอไอไอตรงนี้ความลึกเนาะตรงนี้คือความกว้างอ่าอันนี้คือตัวอย่างกางเกงชิ้นหน้า
อันนี้เป็นตัวอย่างกางเกงถูกไหมครับ
ชิ้นหน้าเวลาเราทำกางเกงชิ้นหน้าเนาะซึ่งเรากดรอยออกมาแล้วเนี่ยตัวนี้คือตัวกระเป๋าเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนวิธีการ การเขาเรียกว่าโครงร่างมันก่อนร่างกระเป๋าก่อนว่ากระเป๋ามันจะประมาณไหนอ่ะชิ้นหน้ามันจะมีสามซิปเนาะ คือตรงนี้คือความลึกของกระเป๋าเนี่ยประมาณไม่เกินนะประมาณเจ็ดนะคะถึงเก้าเซนประมาณนี้นะส่วนตรงนี้นะก็คือตรงปากกระเป๋ามันนะคะตรงปากกระเป๋าเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่เกินสิบเซนนะคะหรือสิบสามเซนมันแล้วแต่ความชอบแต่โดยส่วนใหญ่ถ้ากำลังสวยเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสิบถึงสิบสอง นะอันนี้แล้วแต่แล้วตรงโค้งเนี่ยขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบรูปแบบไหนบางคนก็เอาเฉียงได้ นะคะ
เอาเฉียงตีตรงเลย
เฉียงก็ได้เฉียงตีตรงแบบนี้ก็ได้หรือบางคนก็อาจจะดีไซน์แล้วแต่นะมันได้หมดทุกอย่างเลยเพราะว่ามันเป็นการการเย็บในตัวเขาเรียกว่ากระเป๋าเอ่อเป็นกระเป๋าที่มันเป็นปากในตัวนะคะไม่ยากอันนี้คือถ้าสมมติว่าเราเริ่มอยากจะลองทำกระเป๋าดูเนี่ยเราเริ่มจากตัวนี้เราจะได้ไม่ท้อแท้เพราะว่าตัวนี้มันทำง่ายนะคะทำง่ายที่สุดเลย ทำที่แผ่นหน้าอย่างเดียวนะคะอันนี้ไม่ต้องมีชิ้นหลังมาเกี่ยวข้องคือชิ้นหน้าชิ้นเดียวนะคราวนี้ถ้าเกิดเราจะโค้งเราจะโค้งยังไงเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยบางคนก็เอาด้านนี้เห็นปะบางคนก็ใช้ด้านนี้นะคะเป็นตัวช่วยก็โค้งหรือบางคนก็ใช้ด้านนี้ อันนี้แล้วแต่เนี่ยเห็นปะอันนี้แล้วแต่ถ้าเราชอบให้มันลักษณะโค้งเยอะเราก็ใช้ด้านนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะโค้งเยอะกว่าแต่ถ้าเราชอบโค้งน้อยเราไม่ชอบโค้งเยอะเราก็เอาด้านนี้เป็นหลักตรงนี้มันก็จะโค้งน้อยกว่าเห็นไหมเราเลื่อนได้ตามใจชอบนะคะบางคนที่เราไปเห็นก็อาจจะเป็นแค่รูปลักษณ์แบบนี้ก็ได้เนี่ยลงนี้มานิดนึงแล้วก็ลงมาแบบนี้ก็ได้คืออันนี้ไม่เกี่ยงแล้วแต่เราจะดีไซน์คือมันเป็นงานดีไซน์ของเรานะคะเดี๋ยวในขั้นสูงขึ้นไปอีกหน่อยครูจะมีตรงนี้เบิ้ลปากให้เรานิดนึงเพราะว่าหลายคนก็ชอบนะคะ แล้วมันมีกระเป๋าหลากหลายมากเช่นกระเป๋าพยาบาลที่มันฝังลงไปในเกล็ด เป็นกระเป๋าที่ฝังรวมไปในเกล็ดอันนั้นเดี๋ยวครูจะสอนในในเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี้ยมันจะเป็นกระเป๋าที่เราฝังลงไปในเกล็ดเนี่ย เนี่ยบางทีมีเกล็ดแล้วฝังลงไปฝังยังไงอยู่ดีๆแบบมีกระเป๋าแล้วเสียบเข้าไปไม่เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นอีกอันนึงที่ที่น่าเรียนรู้นะคะเดี๋ยวเราทำตัวนี้ได้ตัวนั้นเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเนี่ยเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันเอาตัวนี้ก่อนนะคะอ่ะพอเราเขียนแนวได้ละ แนวของกระเป๋าได้แล้วเราก็มาทำตัวตัวกระเป๋านะคะอันนี้ก็คือคุณครูจะใช้สีต่างกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้สีต่างกันเนี่ยเราจะได้เห็นชัดเจนแต่เวลาเราไปทำจริงอะแล้วแต่ดีไซน์เลยนะถ้าเราอยากจะได้สีต่างกันเราก็ทำสีต่างกันได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้สีเดียวกันก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่เรานะบางคนผ้าไม่พออ่ะคุณครูรู้ว่าบางทีผ้าไม่พอ เราก็เอาตัวผ้าอีกชิ้นนึงมาทำก็ได้เพราะว่า มันเป็นงานดีไซน์นะงานเสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันแล้วแต่เราความชอบของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอย่างอันเนี้ยเราก็เลือกอาจจะเป็นเลือกสีตัดกันเลือกสีที่มันคุมโทนกันสีที่มันไล่สีกันได้หมดเลยมันขึ้นอยู่กับเรานะอ่ะคราวนี้ตัวนี้จะเป็นแม่แม่แบบที่เราจะมาทำกระเป๋าตัวกระเป๋าด้านในนะ วัดจากตรงนี้นะอันนี้คุณครูจะทำตัวตัวตัวกระเป๋านะคะ อ่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเป็นกระดาษไว้ก่อนเนาะ
เรา ใช่จริงๆต้องเป็นกระดาษนะแต่อันนี้เราวาดลงไปก่อนก็ได้เพราะสมมติว่าเรามีแล้วเราก็วาดลงไปในนี้ก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะให้กระเป๋ามันลึกหมายความว่าเวลาเราใส่ของแล้วมันจะลึกลงมาหน่อยหนึ่งก็คือประมาณสักสิบเซน แต่ถ้าเกิดว่าใครกางเกงขาสั้นก็เจ็ดเซนได้นะจากจุดนี้นะ จากตรงนี้นะลูกถึงตรงนี้นะประมาณเจ็ดเซนเพื่อให้กระเป๋าเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยซึ่งมันเป็นตูดกระเป๋าอะนะก่อนที่มันจะมาเป็นโค้งกระเป๋าอะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย นะหลายคนบอกครูขาหนูโค้งตรงนี้ไม่เป็นตรงนี้โค้งยังไงให้เธอตีเป็นสี่เหลี่ยมก่อน ถ้าเธอโค้งตรงนี้ไม่เป็นเธอตีเป็นสี่เหลี่ยมก่อนตรงนี้ประมาณออกมาสักสองเซนนะแล้วเธอก็โค้งแค่นี้เนี่ยโค้งมาทีละจุดเนี่ยโค้งนี้ก่อนโค้งแบบนี้ก่อน อ่าแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็โค้งแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเราโค้งตรงนี้นิดนึงโค้งตรงนี้นิดนึงแค่นี้เองนะคะหลายคนโค้งไม่เป็นแต่ถ้าไม่โค้งเย็บไม่ได้นะกระเป๋าพวกนี้ที่มันจะต้องมีแนวโค้งแบบนี้เพราะว่ามันจะต้องเย็บตัดก้น บางคนเอาตรงไปแบบนี้เลยเย็บไม่ได้นะคะถ้าแบบนี้เย็บไม่ได้มันจะมีตะเข็บขึ้นมาตรงนี้ปูดๆแล้วก็รั่วนะคะแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะโอเคมันคือมันคือรูปลักษณ์ของการเย็บตูดกระเป๋าก่อนแล้วก็ค่อยมาเย็บตัดข้างอย่างเนี้ยจะสวยกว่านะคะแล้วก็เย็บง่ายอ่ะคราวนี้ตรงนี้นะคะ เวลาเราเอาออกมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะจริงๆตรงเนี้ยเอาออกมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเรา คือถ้าตัวตัวตัวกระเป๋าเรากว้างตรงนี้เราก็เอาออกมาสัก สี่ถึงห้า เซนนะช่วงนี้นะออกมา สี่ถึงห้า เซนนะคะหรือบางคนแบบชอบเยอะก็จะเอาออกมาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้แต่ว่าโดยปกติ สี่ถึงห้า เซนก็พอแล้วนะ
หรือไม่ก็เอา
เราก็จะได้รูปลักษณ์
หรือไม่ก็เอาโทรศัพท์วางเนาะ
เออใช่แล้วหรือเอาโทรศัพท์วางเนี่ยวางลงไปเออเห็นไหมของครูก็พอดีอาจจะแลบออกมาดูกรุบกริบได้นะคะโหเยอะเหลือเฟือใส่เงินได้เพียบ อ่ะคราวนี้พอเสร็จนะคะเราก็พับอันนี้เป็นสันทบแล้วเอาตัวนี้วางลง จริงๆตัวนี้มาเป็นกระดาษได้เราเอากระดาษกดรอยเอา กดรอยนี้ออกไปเป็นตัวของกระดาษ แล้วเราก็มาวางเป็นตัวกระเป๋า อ่ะ เราก็วางนะคะพับเป็นสันทบนะแต่ถ้าผ้าไม่พอไม่ต้องทบก็ได้แต่ถ้าผ้าพอทบมันจะง่ายนี่ เราก็วางปึ๊บนะคะอาจจะเอากระดาษกดรอยมากดนะวางประหยัดประหยัดก็ได้นะคะ อ่ะ ด้านบนเหลือไว้สองเซนด้านนี้เหลือไว้สองเซนด้านล่างไว้สักเซนครึ่งตรงนี้เป็นสันทบนะคะอ่ะ คุณครูก็จะขีดตัวกระเป๋าลงไปข้างล่าง เราก็ทำได้เนี่ยขีดลงไปเลย ขีดลงไปที่ด้านล่าง เอาไม้บรรทัดสั้นนะไม้บรรทัดยาวจะขีดยากลูก นี่ก็ต้องเลื่อนไม้บรรทัดยาวขึ้นมา เพราะว่ามันขีดยากเห็นปะ ต้องเลื่อนไปเลื่อนมายากมาก กดรอยออกมา อ่ะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะเราก็แต่งเส้นหน่อย อืม ก็ตัด อืม นี่เป็นแบบนี้นะนี่คือกระเป๋า ตัวกระเป๋าอันนี้คือตัวกางเกงอ่าอันนี้คือตัวกางเกง จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวกางเกงครูจะตัดให้เป็นรูปกางเกงก่อน พอเราได้แล้วนะคะตัวนี้เรากดเข้าไปที่ด้านในด้วย วิธีการกดนะนี่ไงกดรอยด้านใน เดี๋ยวคุณน้อยเสียใจ อ่ะอันนี้เราก็โค้งไป นะเราก็ค่อยๆขีด ถ้าใครมีกระดาษกดรอยก็ใช้กระดาษกดรอย อ่าเป็นแบบนี้นะกดออกมาเป็นแบบนี้อ่ะคราวนี้วิธีขั้นตอนในการเย็บนะขั้นตอนในการเย็บ เอาด้านถูกขึ้นมานี่สมมุติว่านี้เป็นด้านผิดเพราะมันมีรอยกดรอยพลิกกางเกงเอาด้านถูกขึ้นมานะคะอ่ะเราก็วาง วางตัวนี้ถูกกับถูกชนกันนะคะถูกกับถูกชนกัน วางลงไป อ่ะแล้วเราก็เอาเข็มหมุดมากลัดนะคะให้เส้นในและเส้นนอกตรงกันนะคะให้เส้นในเส้นนอกตรงกัน กัดล็อกไว้เลยให้ตรงกัน
นี่เราจะเย็บเส้นโค้งก่อนใช่ไหม
ใช่เราจะเย็บเส้นโค้ง อันดับแรกคือเรากัดเส้นให้ตรงกัน แล้วเราก็เย็บเส้นโค้งเลย นะคะ แค่นั้นเอง คราวนี้ถ้าเราจะล็อกเพื่อจะเย็บลงไปทับเข็มหมุดได้เลย แล้วก็ ล็อกแบบนี้ดีกว่า มันจะเป๊ะกว่า ล็อกเลยแล้วเราก็เย็บไปได้เลย โอเค พอเราได้แบบนี้นะ เราก็เย็บจากบนแล้วก็ลงไปเลย เย็บแบบนี้ นะ เย็บตรงนี้ย้ำด้วย แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ย้ำด้วยนะ
อันนี้ได้ทั้งกระเป๋ากางเกงกระโปรงเลยใช่ไหมครับ
ได้หมดเลย อันนี้กระเป๋ากระโปรงก็ได้ กระเป๋ากางเกงก็ได้ กระเป๋าเสื้อก็ได้นะ วิธีทำถ้าเป็นกระเป๋าแบบนี้ก็คือขั้นตอนในการเย็บเหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้ เราก็เริ่มเย็บจากบนสุดเลย นี่เย็บจากบนสุดเลย แล้วเราก็ย้ำด้วย อย่าลืมย้ำ อันนี้เรากัดแบบทับเข็มหมุดไปได้เลย แล้วก็เย็บทับไปเลย มาสุดตรงนี้เราก็ย้ำ อ่า พอเสร็จเราก็ตัดออก อ่า เข็มหมุดออกให้หมด อ่ะ ตัดออกมา เราตัดที่ด้านผิด ตัดประมาณให้เหลือประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม มิลหรือว่าเล็กๆอ่ะ ตัดออกมาเยอะๆหน่อย ตัดให้มันเล็กๆ มันจะได้ไม่ล้างตรงโค้งนะ ที่เราตัดตรงนี้เล็กๆ เพราะว่ามันจะได้ไม่ล้างตรงแนวโค้ง ไม่ต้องขีบ ถ้าเกิดว่าเราตัดติดแล้วเนี่ย ประมาณสามมิลเนี่ยเราไม่ต้องคลิป แต่ถ้าเกิดเราตัดใหญ่เนี่ยเราต้องคลิป อ่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ นี่ คราวนี้ก็ ขึ้นอยู่กับเรา บางคนก็กันเหลื่อมข้างใน บางคนก็เย็บเป็นแนวกระเป๋าเลย อันนี้แล้วแต่ แต่ถ้าจะให้สวยนะ คุณครูแนะนำว่าเรากันเหลื่อมมาที่ตัวกระเป๋า กันเหลื่อมมาที่ตัวกระเป๋าหรือเย็บกดมาที่ตัวกระเป๋า เย็บกดมาที่ตัวกระเป๋านะ ให้ตะเข็บหันมาทางกระเป๋า ให้ตะเข็บหันมาทางกระเป๋าแล้วเราเย็บ อ่า แล้วเราเย็บ เนี่ย เย็บมาเห็นปะ คือเป็นการกันเหลื่อม หรือว่าเดินกดไม่ให้ ไม่ให้ตัวกระเป๋าเนี่ย มันแลบออกมาที่ด้านหน้านะคะ เป็นการกดเอาไว้ อ่า เป็นการกดเอาไว้นะคะ และไม่ให้กระเป๋าตัวข้างนี้มันจะเหลื่อม ถ้าเราไม่กดเอาไว้ตรง ตรงกระเป๋าด้านนี้มันจะเหลื่อมออกมาเห็นปะ พอเรากดปุ๊บตรงนี้มันจะไม่เหลื่อมละ อ่า เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย เรียบๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พับตัวกระเป๋านะคะ ให้เส้นกดรอยเนี่ย ให้เส้นกดรอยตรงนี้นะ ตรงกับปากกระเป๋าเราให้หมดนี่ไง ตรงกับปากกระเป๋าเนี่ยนะคะ เนี่ยตรงกันให้หมดนี่
ก็เหมือนที่เราพับครึ่งมา
ใช่เหมือนที่เราพับ เราก็เข็มหมุดล็อกไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องทำตูดกระเป๋าเขาก่อน อ่าคราวนี้ตรงนี้คือก้นกระเป๋า บางคนนะก็ชอบเข้าถ้ำเพราะว่ามันแน่นหนา บางคนก็เย็บอย่างเนี้ยสองทีแล้วก็ไปโพ้ง เอาที่เราถนัดนะคะ บางคนจะเย็บเข้าถ้ำก็ได้ ถ้าเข้าถ้ำก็คือเย็บตรงนี้ไปหนึ่งที แล้วก็กลับไปเย็บข้างในนะคะ เรื่องของเรา แต่ถ้าผ้าเนื้อหนาเนี่ยครูไม่แนะนำเข้าถ้ำ เพราะมันจะเป็นก้อนเป็นหนาๆ เวลาเรารีดแล้วมันจะไปมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นรอยอยู่ด้านหน้า แต่ถ้าเกิดว่าผ้าเนื้อบางเนี่ยเราเข้าถ้ำได้ เช่นพวกผ้าทำกระเป๋าผ้าโทเล ที่เอาไปทำกระเป๋าโดยเฉพาะเนี่ย พวกผ้าดิบผ้าอะไรเนี่ย เรา เราสามารถที่จะเย็บเป็นเข้าถ้ำได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ อ่า ทำได้สองแบบ เพราะนี่มันเป็นผ้าโทเล เราจะเข้าถ้ำก็ได้ หรือเราจะเย็บไปหนึ่งที แล้วก็เย็บขนานอีกหนึ่งที แล้วก็ไปโพงก็ได้นะคะ เลือกเอาวิธีที่เราชอบนะ อันนี้ครูทำง่ายๆก็คือเย็บสองทีแล้วไปโพง อย่าลืมเย็บตรงจะงอยนี้ด้วย อ่า สองทีนะ แล้วก็เอาไปโผง สองทีเพื่อกันให้มันแบบว่า ถ้ามันมีเส้นใดเส้นหนึ่งขาดนะ มันก็ยังมีอีกเส้นหนึ่งรองรับอยู่ แต่ถ้าใครกลัวมากแบบครูขา หนูเป็นคนที่พกของหนัก หนูกลัวมันขาด เธอก็เย็บสักสี่รอบ
สี่รอบเลยเหรอ
นะเออ เย็บอันนี้ซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง เย็บอันนี้ซ้ำอีกรอบกันไง บางคนกลัวมาก กลัวกระเป๋าตังค์รั่วมาก เธอมีเงินเยอะอะ เธอพกเหรียญ เธอก็เย็บสี่รอบแล้วกัน คุณครูพกแบงค์นะ มันเบาหน่อย อ่ะ คราวนี้เราก็ตัดตรงนี้ให้ชิดกับเส้นที่สอง ให้ชิด แล้วเราก็เอาไปโผงนะ แต่ถ้ากระโปรงมีซับในก็ไม่ต้องโผง เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปโผง อ่ะ สมมุติเราโผงแล้วเนาะ
สมมติพงแล้วครูซิกแซกก็ได้ครับ
สมมติเออเออเออ อันนี้มันจะปรับยากอย่าไปยุ่งกับมันเลย
เอาเหรอ
อ่ะเราก็เสร็จแล้วแบบนี้นะ
แหม
เนี่ย เนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้ใครว่างก็ไปโพงนะ คุณครูไม่ว่างละ
เพราะว่ามันกันลุ่ยเฉยก็ช่างมัน
ใช่มันแค่กันลุ่ยเฉยๆ เนี่ย ตรงนี้เราก็เนาให้เรียบร้อย อ่ะ เย็บตัดขอบเอว เพื่อว่ากระเป๋ามันจะได้ล็อกเอาไว้ตรงเอวนะ เย็บไปเลยตรงเอว เอวกับกระเป๋าให้ติดกันเสร็จเรียบร้อย สวยงามมาก ตามท้องเรื่อง เนี่ย เราก็ล็อกไว้อย่างนี้ กระเป๋าเราจะได้ไม่บิด อ่า พอเราเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้คือด้านข้าง คือตะเข็บข้าง ตัวนี้เราก็ไปเข้ากับชิ้นหลังนะคะ แต่ก่อนที่เรายังไม่ได้เข้าเนี่ย เราก็ต้องล็อกไว้ก่อน เหมือนกับล็อกเอวอะ เราก็ล็อกไว้ก่อน เพื่อไม่ให้กระเป๋าเราเลื่อน แต่ว่าไม่ต้องล็อกตรงเส้นแล้วนะ ล็อกอยู่นอกเส้น เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้ไปเข้ากับชิ้นหลัง อ่าเราล็อกแค่ให้มันติดเฉยๆเนี่ยแบบเนี้ยล็อกแบบเนี้ยนะคะ เพราะเวลาเราเย็บจริงเราจะเย็บเส้นนี้อันนี้เราก็แค่ล็อกไป ตรงนี้มันจะได้ไม่เลื่อนอ่ะคราวนี้เราก็จะมีกางเกงชิ้นหลังมา เราก็ประกบนี่คือด้านถูกมันเป็นแบบนี้ ก็มีกางเกงชิ้นหลังประกบนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ก็ล้วงได้เลยนี่ อืมเห็นไหมก็สวยงามแบบนี้นะ
อืม
อันนี้คือตะเข็บข้างมัน เดี๋ยวคุณครูขีดตะเข็บข้างให้ดู อืม นี่ ตัวนี้เดี๋ยวเราเวลาเราเอาชิ้นหลังมาประกบกันนะ ด้านถูกกับด้านถูกประกบกันก็จะเป็นกางเกงแบบนี้ เสร็จแล้ว